สวัสดีครับ กับผมนายสายทรัพย์ ง้าวทอง ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านผาสุกหนองซองแมว สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตหนึ่ง วันนี้จะได้มาให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องการครองตนครองคนและก็ครองงาน ของผู้บริหารสถานศึกษาในปัจจุบันว่ามีความหมายความสำคัญอย่างไร ต่อการบริหารงานสถานศึกษาดังนี้นะครับ การครองตนของผู้บริหารที่ดีต้องมีบุคลิกภาพที่ดี มีสุขภาพกายสุขภาพ ใจสุขภาพจิตที่ดีสำหรับหลักการครองตนนะครับ ก็ยึดหลักไตรสิกขา มีศีล สมาธิ ปัญญา ศีลในที่นี้ก็คือ ผู้บริหาร จะประพฤติชอบด้วยกายวาจาและก็ใจอยู่เสมอ เพื่อเป็นแบบอย่างให้กับผู้ใต้บังคับบัญชา ครูบุคลากรในโรงเรียนนะครับ มีสมาธิในการปฏิบัติงานก็คือมีสติ ตั้งมั่นทำอะไรก็คิดไตร่ตรองอย่างรอบคอบก่อนที่จะตัดสินใจลงมือ ดำเนิน การงานต่างๆของโรงเรียนนะครับ มีปัญญาก็คือ การปฏิบัติงานสี่ฝ่ายของโรงเรียนไม่ว่าจะเป็นงานวิชาการงานงบประมาณ งานบุคลากร ตลอดจนงานบริหารทั่วไปก็ต้องมีความรู้ ความสามารถรอบด้านหลักต่อไปก็คือมีอิทธิบาทสี่คือฉันทะวิริยะจิตตะและวิมังสาคนที่มาเป็นผู้บริหารสถานศึกษาก็จะต้องมี ความรักความชอบ ในตำแหน่งของตนเองต่อไปก็คือหลักกัลยาณมิตรธรรมเจ็ดข้อแรกปิโยนะครับก็ทำตัวเป็น ผู้ที่น่ารักน่าเคารพนับถือมีจิตใจเมตตากรุณาต่อผู้ใต้ บังคับบัญชา ไม่ ย่อท้อต่อความยากลำบากหรือไม่หวั่นหวั่นไหวกับคำ วิพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาจากคนรอบข้างนะครับต่อไปก็คือ ยึดหลักสัตบุรุษเจ็ดประการก็คือเป็นคน รู้จักเหตุรู้จักผลรู้จักตนประมาณรู้จักกาลเวลารู้จักชุมชนแล้วก็รู้จักบุคคลรู้จักประมาณตน นะครับก็เรารู้แล้วว่าการบริหารงานอยู่กับโรงเรียนขนาดเล็ก ซึ่งมีนักเรียนต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบและมีครูและบุคลากรก็น้อยงบประมาณน้อยนี่เราจะตั้งเป้าจะบริหารโรงเรียนอย่างไรไม่เหมือนกับโรงเรียนที่มีนักเรียนมากบุคลากรแล้วก็งบประมาณเยอะนะครับจะทำอะไรก็สะดวกไปทุกอย่างนะครับอยู่โรงเรียนเล็กมีข้อจำกัดหลายอย่างก็ต้องคิดไตร่ตรองพิจารณาว่าอะไรที่เหมาะสมกับบริบทของตนเองก็พยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ การนำหลักการครองตนตามหลักธรรมหรือหลักการต่างๆนำมาใช้ภายในโรงเรียนอย่างไรซึ่งกับผมก็นำมาใช้ในการวางตัวของผอ.ในโรงเรียนนะครับต้องสำรวมกายวาจาใจ ให้เป็นที่เคารพนับถือของครูและบุคลากรนะครับ การมอบหมายงานอย่างนี้นะครับก็นำมาใช้ครับงานไหนครูคนไหนบุคลากรคนไหนเหมาะสมก็มอบหมายให้รับผิดชอบตามความรู้ความสามารถนอกจากนั้นก็นำมาเป็นมาใช้ในเรื่องการนิเทศติดตามงานในหน้าที่ที่รับมอบหมายแล้วก็นำมาใช้ในการ วินิจฉัย สั่งการตัดสินใจ ผลที่เกิดกับสถานศึกษาแรกก็คือโรงเรียนได้รับการยอมรับผู้บริหารโรงเรียนทำตัวดีครองตนเองดี ชุมชนผู้ปกครองก็ ให้การยอมรับนะครับจะขอความร่วมมืออะไรก็ของ่ายพัฒนาง่าย ถ้าเราทำตัวไม่ดี จะขอความร่วมมือจากผู้ปกครองชุมชนก็ก็ยากนะครับอันนี้ข้อแรกข้อต่อไปก็คือโรงเรียนพัฒนาในทุกๆด้านไม่ว่าจะเป็นด้านวิชาการอาคารสถานที่หรือด้านอื่นๆเรื่องต่อไปก็คือผู้ปกครองชุมชนตลอดจนกรรมการสถานศึกษานี่ให้ความสนใจมั่นใจมีส่วนร่วมในทุกโอกาสและสิ่งสุดท้ายก็คือโรงเรียนได้รับการยอมรับจากหน่วยงานภายนอกโดยเฉพาะสมสโรงเรียนบ้านพระสุขหนองซองแมวของเราก็ผ่านการรับรองการประเมินภายนอกจากสมสมาแล้วนะครับในรอบที่สี่ การครองคนของผู้บริหารสถานศึกษาที่หลักที่สมควรปฏิบัติอยู่หลายอย่างซึ่งจะเป็นการปฏิบัติระหว่างผู้บังคับบัญชากับลูกน้องทั่วๆไปที่นำมาใช้อันดับแรกก็คือเหตถิมทิพย์เราคือหลังนี้ก็นำมาใช้ในการมอบหมายงานในที่การงานตามความรู้ความสามารถรู้จักใช้คนให้ถูกกับงานหรือภาษาอังกฤษที่ว่า put the right man on the right job แล้วก็นำมาให้ในเรื่องความดีความชอบนะครับและการกล่าวยกย่องชมเชยครูที่ทำงานดีนะครับได้รับการดูแลเอาใจใส่นอกจากนั้นก็ดูแลสารทุกข์สุขดิบของผู้ใต้บังคับบัญชาอยู่ตลอดอนอกจากนั้นก็ต่างมีกิจกรรมที่จะส่งเสริมความรักความสามัคคีในองค์กรในโรงเรียนเช่นในโอกาสสำคัญกิจกรรมสำคัญอย่างเช่น วันปีใหม่ก็กิจกรรมจัด ให้ครูและบุคลากรภายในโรงเรียนมีโอกาสได้พบปะสังสรรค์รื่นเริง แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันหลังจากทำงานเหนื่อยๆมาหลักต่อไปคือหลักธรรมสังฆวัตถุสี่ประการก็คือทานปิยวาจาอัตถจริยาและก็สมานตตาเป็นผู้บริหารก็ต้องรู้จักให้ปันให้ทานโดยเฉพาะเรื่องวิชาการ ความรู้คำแนะนำคำปรึกษาต่างๆก็ ให้กับบุคลากรอยู่บ่อยๆโดยเฉพาะบุคลากรที่เข้ามาร่วมการทำงานหรือบรรจุใหม่ๆจะต้องให้ความ ใกล้ชิดให้ความสนใจเป็นพิเศษแนะนำในเรื่องเทคนิคการปฏิบัติงานการทำงานการอยู่ร่วมกับองค์กรอย่างสมานฉันท์ และก็อยู่ร่วมกันอย่างราบรื่นนะครับหลักต่อไปคือหลักอคติธรรมสี่นะครับซึ่งหลักข้อนี้ผู้บริหารจะต้องยึดในใจอยู่เสมอนะครับการปฏิบัติงานทำงาน ถ้ามีอคติเข้ามาเกี่ยวข้องการบริหารงานในโรงเรียนก็อาจจะไม่บรรลุผลเท่าที่ควรนะครับการจัดตัดสินใจทำอะไรการมอบหมายงานให้ใครทำครับก็ต้องให้ความเป็นธรรมความยุติธรรมให้กับครูบุคลากรทุกคนนะครับหลักต่อไปที่ผมยึดถืออีกก็คือหลักธรรมาภิบาลยึดถึงความถูกต้องนะครับ ถูกต้องในนี้ก็คือมีความถูกต้องตามหลักกฎหมายบ้านเมืองกฎระเบียบข้อบังคับของโรงเรียนทำงานอะไรทุกอย่างก็ยึดระเบียบข้อบังคับตัวอ้างอิงในการทำงานเพื่อว่าไม่เกิดความเสี่ยงหรือปัญหาต่างๆตามมานะครับ ส่วนการนำไปใช้นะครับการนำไปใช้ในเรื่องการครองคนซึ่งผมเองก็ได้นำหลักการดังกล่าวที่กล่าวมานี่ส่วนใหญ่เอามาใช้ในเรื่องการมอบงานในหน้าที่ให้บุคลากรครูได้ปฏิบัติ เช่นการทำงานโครงการการทำงานการจัดการเรียนการสอนจัดครูเข้าชั้นเรียนงานตามนโยบายและก็งานอื่นๆนะครับซึ่งก่อนจะมอบงานให้แต่ละคนได้ก็ มีข้อมูลข้ออ้างอิงแล้วก็วิเคราะห์ได้ว่าคนนี้เหมาะกับ งานประเภทไหนแล้วก็ทำให้งานออกมามีคุณภาพบรรลุเป้าหมายได้ส่วนการทำงานก็ คนไหนที่ใช้ความรู้ความสามารถความอดทนความเสียสละมากก็มีการให้ปลอบขวัญหรือให้กำลังใจในการทำงานด้วยการเลื่อนขั้นเงินเดือนให้พิเศษนะครับคนอื่น ผลที่เกิดกับโรงเรียนนะครับในในด้านการครองคนเกิดผลอย่างไรบ้างนะครับที่แน่ๆล่ะนะครับก็คือการบริหารคนนะครับถ้าบริหารงาน ผู้บริหารนี่บริหารคนได้ดีคนในองค์กรได้ดีก็เกิดประสิทธิภาพสูงสุดทำให้คนในโรงเรียนทำงานได้มีคุณภาพนะครับไม่ว่างานจะมากหรือน้อยมีอุปสรรคปัญหามาก อย่างใดก็สามารถทำได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีผลตามมาก็คือโรงเรียนพัฒนานักเรียนเป็นคนดีเก่งมีความสุข การครองงานของผู้บริหารข้าพเจ้าซึ่งมีหลักการดังนี้อันดับแรกก็คืออิทธิบาทสี่หลักอิทธิบาทสี่ก็คือฉันทะวิริยะจิตตะและวิมังสา อันที่สำคัญที่สุดก็คือวิริยะคือความเพียรผู้บริหาร กว่าจะพา โรงเรียนหรือกว่าจะพัฒนาโรงเรียนได้ประสบผลสำเร็จนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านวิชาการ ด้าน อาคารสถานที่แล้วก็ด้านอื่นๆให้เป็นที่ยอมรับของสังคมต้องใช้ความอดทนมุ่งมั่นทุ่มเทเสียสละตัวเอง นะครับ มากพอสมควรนะครับโดยเฉพาะอยู่โรงเรียนขนาดเล็กที่มีข้อจำกัดทางด้านงบประมาณบุคลากรและอื่นๆอีกหลายด้านผู้บริหารต้องต้องมีข้อนี้นะเป็นอันดับแรก การครองงานนะครับก็จะยึดนะครับหลักว่างานทุกอย่างนะครับสามารถที่จะทำได้ให้บรรลุได้พัฒนาได้โดยต้อง เกิดจากผู้บริหารเป็นอันดับแรกนะครับจะต้องเป็นคนที่มีความคิดริเริ่มสิ่งใหม่ๆหานวัตกรรมวิธีการโครงการใหม่ๆเข้ามาให้ครูและบุคลากรได้ได้ทำได้ปฏิบัติเพื่อว่า ประสบผลสำเร็จตามที่ตั้งเป้าหมายเอาไว้การนำไปใช้เอาเรื่องอิทธิบาทสี่นะไปใช้ที่ส่วนใหญ่นะครับคือผอ.ก็ต้องมีความขยันอดทนพาลูกน้องหรือครูทำงานให้สำเร็จได้ตามเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ เกิดกับโรงเรียนก็เกิดจากความพยายามของผอ.โรงเรียนนะครับก็สามารถที่จะพัฒนาโรงเรียนในหลายๆด้าน โดยเฉพาะวิชาการและก็บรรยากาศกายภาพอื่นๆในโรงเรียนทำให้โรงเรียนของเราพัฒนาในหลายๆด้านนะครับอาคารสถานที่เราก็แต่ก่อนก็ทรุดโทรมมากนะตอนที่ผมก็มาอยู่บริหารงานอยู่ตรงนี้ก็มีอาคารสถานที่ที่ดูดีมีสภาพบรรยากาศที่ดีน่าอยู่น่าเรียน มากขึ้นพัฒนามากขึ้นนะงานวิชาการนักเรียนก็มีระเบียบวินัยมีความรู้มีทักษะเพิ่มมากขึ้นศิษย์ที่จบออกไปนักเรียนที่จบมสามปหกไปก็เป็นนักเรียนที่มีคุณภาพบางคนก็สามารถไปสอบเข้าเรียนได้ในระดับปวส ปวชสายสามัญมสี่ ห้า หก แล้วก็เรียนในระดับสูงๆจบออกมาก็มีหลายคนที่สามารถเป็นแบบอย่างได้ เป็นข้าราชการก็มีเป็นพ่อค้านักธุรกิจหรือผู้ประกอบการส่วนตัวก็มีอันนี้คือผลที่เกิดกับโรงเรียนของเรานะครับสำหรับการให้สัมภาษณ์หลักการครองตนครองคนครองงานของกับผมก็คงจะขอชี้แนะและก็อธิบายไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ